สวัสดีค่ะเด็กๆป สาม ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป สาม นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูเกมเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ว้าว มาเกมมีอะไรสนุกๆให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆมาดูก่อนนะคะว่าอินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรได้บ้างค่ะ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันและครอบคลุมกันทั่วโลก ทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ รวมทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่ช่วยในการเรียนและดำเนินชีวิตของเราได้อีกด้วยนะคะ อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญในการรับส่งอีเมล การทำข้อมูลส่วนตัว การทำงานด้านเอกสารต่างๆค่ะ การทำธุรกิจต่างๆ การทำธุรกรรมทางการเงิน เครือข่ายสังคมออนไลน์ อย่างเช่นการติดต่อสื่อสารกันนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเรามาดูการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตกันดีกว่าค่ะ ว่าสามารถทำได้โดยการใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์จะแสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัลที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลายๆหน้า ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ดังต่อไปนี้ค่ะ เช่น Google Chrome Microsoft Edge และ Firefox นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพอคุ้นหน้าคุ้นตาเว็บเบราว์เซอร์เหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูไหมคะ คุณครูจะยกตัวอย่างการสืบค้นแบบ Search Engine ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูล เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ค่ะ โดยพิมพ์ข้อมูลลงไปในช่องที่อยู่เว็บนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ ให้เราระบุคำค้นลงไปในช่องค้นหา เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ คุณครูยกตัวอย่างเป็นขนมไทยนะคะ หนึ่ง ให้เราพิมพ์คำว่าขนมไทยลงไปในช่องค้นหาได้เลยค่ะ สอง ให้เราทำการค้นหาด้วย Google ค่ะ สาม เราสามารถคลิกเลือกข้อมูลที่เราต้องการได้เลยค่ะ ข้อมูลก็จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเว็บเบราว์เซอร์ดังต่อไปนี้นะคะ เด็กๆสามารถคลิกดูเนื้อหาได้ตามสะดวกเลยค่ะ หนึ่งจุดสอง ข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ต้องปฏิบัติตามนะคะเด็กๆ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่น มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรมีผู้ปกครองดูแลอยู่ใกล้ๆ เพื่อชี้แนะ จะได้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ และการถูกหลอกลวงไปในทางที่ไม่ดีค่ะ สอง ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ใช้คำหยาบคาย หรือล้อเลียนผู้อื่นให้เกิดความเสียหายนะคะ สาม ไม่ควรส่งข้อความ รูปภาพที่ไม่เหมาะสม และไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับคนที่เราไม่รู้จักค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามให้ได้นะคะ มาถึงข้อสอง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อดำเนินการกับข้อมูลในการจัดเก็บ การประมวลผล การแลกเปลี่ยน หรือเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อความ รูปภาพ เสียง สองจุดหนึ่ง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เด็กๆมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้กับบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักนะคะ อย่างเช่น บัตรประชาชน บัตรนักเรียน ทะเบียนบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ควรเปิดเผยให้กับบุคคลอื่นได้ทราบค่ะ สอง การกำหนดรหัสผ่านให้ปลอดภัย อย่างเช่น รหัสผ่าน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก นั่นเองค่ะ สาม ควรจะออกจากระบบทุกครั้งหลังการใช้งาน อย่างเช่น ไลน์ และ เฟซบุ๊ก นะคะ เพราะถ้าสมมติว่าเราทำโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์หาย จะได้ไม่มีมิจฉาชีพ เข้ามาขโมยข้อมูลของเราไปใช้งานในทางที่ผิดค่ะ สองจุดสอง มาดูข้อดีและข้อเสียจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณครูจะบอกข้อดีก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อดีก็คือ หนึ่ง ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ สอง ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นมีหุ่นยนต์นะคะ ที่ใช้ในการกอบกู้ระเบิดแทนมนุษย์นั่นเองค่ะ สาม ใช้ในการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียจะมีอะไรบ้าง เด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ การมีส่วนร่วมในสังคมจะน้อยลง เพราะจะเกิดการติดเทคโนโลยีสารสนเทศมากเกินไปนั่นเองค่ะ การถูกขโมยข้อมูลจากการใช้งานจากโปรแกรมต่างๆค่ะ เพราะไม่ได้ออกจากระบบจากการใช้งานนั่นเอง สาม ค่ะ ปัญหาจากการถูกหลอกลวง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยได้เลยค่ะ จากการที่เราไปหลงเชื่อข้อความที่ส่งมาทางอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะ อย่างเช่น คุณเป็นผู้โชคดี ได้รับเงินรางวัล กรุณา พิมพ์ชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์กลับมาด่วน ถ้าเด็กๆพบข้อความแบบนี้ ต้องรีบแจ้งผู้ปกครอง หรือคุณครูให้ทราบนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแบบทดสอบ ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดให้ แล้วบอกว่าจะใช้คำอะไรในการค้นหา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตรงกับภาพ หรือใกล้เคียงที่สุดค่ะ คุณครูมีภาพกำหนดให้ทั้งหมด สี่ ภาพนะคะ เด็กๆลองดูภาพ และพิมพ์ หรือเขียนคำค้นหา ส่งแบบทดสอบกลับมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูค่ะ คำตอบนี้มีคะแนนให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ